รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร มิกุ ธัญพืชพร้อมทานเปิดปุ๊บกินปั๊บ อร่อยถูกใจ สร้างสัมพันธภาพธุรกิจไทย ให้ก้าวไกลสู่สัมพันธภาพโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ CEO มองไกลไปรอบโลกค่ะ กับดิฉันภัทรประภากวินฤทัยปรีดาค่ะ ทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ช่อง สิบหก นะคะ วันนี้เรื่องราวที่น่าสนใจต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพูดถึงประเด็นที่สำคัญไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง กับท่านพลตำรวจตรีกรไชย คล้ายคลึงนะคะ ไปพบกับท่านเลยค่ะ ตอนนี้ท่านประกาศสงคราม
อืม
นะกับการค้ามนุษย์เป็น wording ที่ฟังแล้วดูน่ากลัวมากเลยอะนะคะ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยในการทำงานของท่านเองเนี่ยท่านมีความหวั่นวิตกกังวลไหมคะ
คนเรามันมีโอกาสพลาดทุกคน
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นตำรวจนะครับ ผมบอกหลายครั้งมีหลายสำนักข่าวมาทำผมว่า ท่านรู้สึกยังไงที่มีคนมาขู่ท่าน ในขณะที่ท่านทำหน้าที่
ค่ะ
ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ค่ะ
ผมถามว่า ถ้าผมตอบตรงๆผมก็ต้องบอกว่าผมไม่กลัว
ค่ะ
แต่ถามว่าผมกังวลไหมผมก็กังวลเพราะผมยังมีครอบครัวอยู่
ค่ะ
ผมว่าตำรวจทุกคนก็มีแนวคิดที่คล้ายๆผมนี่แหละ
ค่ะ
ว่าเราเลือกเส้นทางมาณวันแรกที่เราก้าวสู่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนพลอย่างผมเป็นนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนร้อยตำรวจผมรู้แล้วว่าปลายทางของผมเนี่ยผมต้องพบอะไร นะครับเมื่อผมตั้งใจวันแรกผมเข้าไปผมเจอความยากลำบากผมรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามาเพื่ออะไร ถ้าเราทนไม่ได้เราก็ออกไป
ค่ะ
ผมพูดเหมือนกับยกตัวเอง
ค่ะ
ว่าโอ้โหผมเนี่ยประกาศสงครามกับการมนุษย์ในเนื้อในแล้วผมไม่ทำผมว่าสังคมมองผมอยู่
หน่วยงานของท่านนี่เป็นหน่วยงานที่สำคัญมากๆในการที่ปราบปรามการค้ามนุษย์
ใช่ครับ
บางคนสงสัยเอ๊ะแล้วใครเป็นคนดำเนินสายตรงในการที่ทำคดีค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คำว่าปราบปรามมนุษย์ไม่ใช่แค่หน่วยงานผมหน่วยเดียว
ค่ะ
ชื่อผมตรง
ค่ะ
นะครับแต่ตำรวจทุกคนในประเทศนี้
ต้องร่วมกัน
ต้องร่วมกันครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ค่ะ ค่ะ
ทุกอาทิตย์นะครับแทบจะทุกอาทิตย์ท่านจะมีบัญชามาที่ผม
ค่ะ
ในเรื่องของการค้ามนุษย์ เพราะว่าท่านจะได้พบกับผู้บริหารประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายก
ค่ะ
ท่านรองนายก
ค่ะ
ที่ให้ความกังวลเรื่องนี้เป็นพิเศษ ผมใช้คำว่าเป็นพิเศษ แทบจะทุกอาทิตย์จะต้องมีเรื่องออกมา ให้ผมไปตรวจสอบ
ค่ะ
เฮ้ยจริงไหม ใช่ไหม ผิดหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องการให้การค้ามนุษย์เกิดขึ้นในประเทศนี้ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยว่า เราต้องร่วมมือกัน หรือตำรวจใดก็ตามที่ใช้คำว่าตำรวจ แม้แต่ immigration
ค่ะ
นะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ก็ต้องร่วมมือกัน
ใช่ เพราะว่า
ทุกคนจะต้องไม่ไปเป็นเหยื่อ จะต้องไม่ไปรับสินบาทค่าสินบน
ค่ะ
จะต้องไม่ไปไปเป็นเบี้ยล่าง อำนาจเงิน สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะทำให้ประเทศมันหลุดรอดไปได้
ค่ะ
ถ้า ราชการ คนของราชการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วเนี่ย ผมว่าคนเหล่านี้อยู่ไม่ได้
แล้วพูดถึงภาคประชาชนล่ะคะ จะต้องมีส่วนช่วยยังไงได้บ้าง
ภาคประชาชนนะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ย ผมต้องขอบคุณหลาย หลายหลายหน่วยภาคประชาชน เอ็น จี โอ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะนอกในประเทศ แอปทิป หรือ เอ็น จี โอ มูลนิธิกระจกเงา
ค่ะ
ทุกมูลนิธิเนี่ย จะมีส่วนช่วย อย่างมาก ผมทำการประชาสัมพันธ์เรื่องการค้ามนุษย์ ผมก็ประกาศเปล่าๆอยู่ในแค่กองบังคับการผม
อืม
ผมไม่สามารถไปบอกประชาชนได้ แต่ผมก็มีสื่ออย่าง
ค่ะ
อย่างรายการนี้ หลายรายการที่ช่วยกัน
ค่ะ
นะครับ และมีสื่อที่เป็นภาคเอกชน คือคือป้ายโฆษณา ก็จะเห็น เฮ้ย รัฐบาลก็เอาจริงนะ ตำรวจก็เอาจริงนะ
ค่ะ
แล้วผมถามว่าพอคนอ่านเข้าใจไหม เข้าใจ
ค่ะ
ไม่ต้องไปอธิบาย ว่าค้ามนุษย์คืออะไร คนกลับไปคิด
ค่ะ
บางคนกลับกลับไปบ้านแล้วโทรมาเนี่ยข้างบ้านหนูเนี่ยมีคนมีโดนโกนหัว เป็นคนต่างชาติ
อืม
โดนโกนหัวแล้วไม่ให้ออกไปไหน เข้าไปจับ เป็นค้ามนุษย์ มีครับ
อืม อืม
นี่ครับคือสื่อแพลน
ค่ะ
บี แล้วก็ไปไปขอความร่วมมือที่ท่าอากาศยาน
ค่ะ
ถ้าท่านลงมาท่านจะเห็นลงเครื่องท่านจะเห็นเลยผมขึ้นเลย ประกาศการค้ามนุษย์ระวังเด็กหาย คือเราทำหลายหน้างาน
ค่ะ
ระหว่างยืนรอกระเป๋าอ้าวได้อ่าน คือทุกอย่างมันต้องเป็น ไอ โอ ฮะ
ค่ะ
คือไม่นั้นประชาชนก็จะไม่เข้าใจ ไม่มีโอกาสได้เสพ
คือสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนด้วยนะคะ
ต้อง ใช่ถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากๆเลย โรงแรมบางกอกซิตี้ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านบริการด้วยใจ สนับสนุนโดย เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร มิกุ ธัญพืชพร้อมทานเปิดปุ๊บกินปั๊บ อร่อยถูกใจ
เขาทำเหมือนกับเราไม่ใช่คน
ผมคิดถึงพ่อถึงแม่อยากกลับบ้านเหมือนกันแต่ผมยังไม่มีโอกาสกลับ
สักวันหนึ่งผมจะต้องกลับ ผมจะพาลูกสะใภ้แม่กับหลานแม่ไปเยี่ยมแม่ให้ได้
รักแม่มากที่สุดครับผม
และตอกย้ำภารกิจด้วยคำประกาศของพลตำรวจตรีกรไชย คล้ายคลึง ผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ที่ขอประกาศสงครามกับการค้ามนุษย์ทุกรูปแบบ และขจัดปัญหานี้ให้หมดสิ้นไปจากประเทศชาติ
พูดถึงเรื่องของสถิติการจับกุม ณ เวลานี้เนี่ยมันมันมากขึ้นหรือว่าลดลงยังไงคะ
ด้วยสถิตินะฮะตอนนี้ผมถือว่าเป็นสถิติที่อยู่ที่ระดับดี
ค่ะ
คำว่ามากหรือน้อยเนี่ยคงคงไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วัดตรงนั้นนะฮะ คือเราอยากจะพูดว่าดีเพราะว่าการจับกุมมีคุณภาพผลการจับกุมมีคุณภาพ
ค่ะ
การสอบสวนมีคุณภาพ เมื่อส่งไปยังระบบกระบวนการยุติธรรม ก็จะเป็น ระบบที่มีคุณภาพทำให้ผู้ที่กระทำความผิดได้รับโทษคุณอย่าคิดว่าคุณติดคุกสองปี ติดคุกปีหนึ่งแต่บางคนมีติดคุกถึงสามสิบปีก็มีนะที่จับไปอีกอย่างนึงครับท่านต้องชดใช้ทางกฎหมาย
อา อืมชดใช้ยังไงคะ
มีฮะ ท่านศาลจะกำหนดให้ชดใช้กับเหยื่อ
อ๋อ
มีฮะ
ค่ะ
ท่านจะต้องไปชดใช้อีก ถ้าท่านไม่มีฮะปปงฮะรอท่านอยู่ นะสำนักงานปราบปรามการฟอกเงิน
เรื่องของการใช้พวก Social Media ต่างๆเนี่ย มีผลไหมคะต่อการที่คนอยากจะติดต่อกับชาวต่างประเทศ แต่ว่าจริงๆแล้วหารู้ไม่ว่านั่นคือภัยใกล้ตัว ตรงนี้ท่านมีมุมมองยังไงคะ
คือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความทันสมัยเนี่ยมันมีทั้งมันคือดาบสองคม
ค่ะ
นะครับมันมีทั้งดีและไม่ดี ไลน์ก็ดี WhatsApp ก็ดี
ค่ะ
Facebook ก็ดีสิ่งเหล่านี้มันมองเหมือนความเจริญ
ค่ะ
แต่บนความเจริญมันมีสิ่งที่เป็นความมืดอยู่ใน
ค่ะ
หลายรายนะครับถูกหลอกเรื่อง Facebook มีงานทำที่ผมบอกว่าไปทำงานที่นี่มีเงินเท่านั้นเท่านี้โอ้เอาคนมาเอาคนมาโชว์ใส่สร้อยคอขับรถหรู
อืมฮึ ค่ะ
คือทำเชิญชวนให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปดีกว่า เราไปหาจุดยืนที่เราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งหารู้ไหมว่าเรากำลังจะก้าวไปสู่นรก
อืม
ซึ่งไปอยู่ที่นั่นไม่มีโอกาส ที่จะได้เขาก็จะหักนู่นหักนี่ บอกเท่านี้ทีแรกก็ไปหักค่าค่าน้ำค่าไฟค่าแต่งตัวทำหน้าทำผมทำเล็บ
ค่ะ
มันสารพัดพอเขียนออกมาแล้วกลายเราไปเป็นหนี้เขาเป็นเป็นแสนเป็นล้านมันไม่ใช่หมายความว่าคุณไปแล้วคุณจะได้รับตั้งแต่ผมเป็นผู้บังคับการมา จับมาหลายรายมาก
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นใครได้รวยสักคน
อืม
นะครับนี่คือนี่คือความทันสมัยถามว่า ไอ จี หรือ ไลน์ ทำอะไรครับมันก็เป็นสื่อของการค้าประเวณีได้เพราะมันมันเป็นเรื่องของส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
มันจัดกลุ่มนะครับคนเข้าไปต้องวางเงินไว้
อ๋อ
มีการตรวจประวัติ
อ๋อ
กลัวว่าคุณจะเป็นข้าราชการคุณจะเป็นตำรวจคุณจะเป็นสายลับ
อ๋อ สายสืบเข้าไปอา
นะเขาจะมีกลุ่มของเขานะฮะ
อา
มันน่ามันน่าทุกข์ใจมากกว่านั้นก็คือเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเป็นเอเย่น
โอ้
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเป็นเหยื่อ
อืม
คนนี้โดนข้อหาค้ามนุษย์คนนี้เป็นเหยื่อค้ามนุษย์อายุเท่ากัน
อืม
ที่จับมาเนี่ยผมค่อนข้างจะรันทดใจ
ค่ะ
พวกเราไม่ว่าจะเป็นประชาชนเป็นหน่วยราชการภาคเอกชนสื่อมวลชนต้องช่วยกัน
ค่ะ
ต้องระดมกำลังอย่างที่รายการนี้ทำต้องบอกเลยว่าอย่าไปเชื่อ
ค่ะ
มันไม่มีหรอกของดีราคาถูก
พูดถึงเรื่องของ อ่า การท่องเที่ยวบ้าง
อือฮึ
นะคะ กับการทำงานของท่านเองเนี่ย มันเชื่อมโยงกัน มันเกี่ยวข้องกัน มันจะมีผลเสียหรือผลกระทบอย่างไรกับการท่องเที่ยว อ่า ของไทยบ้าง ถ้ามันเกิดปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยค่ะ
ถ้าเรายังถูกเทียร์สาม
ค่ะ
นะครับการท่องเที่ยวเราก็จะถูกเพ่งเล็งว่าประเทศเรานั้นไร้อารยธรรม
ค่ะ
นะครับไม่มีการปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศที่เจริญเขาก็จะไม่ยอมรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวเขาก็จะดูว่าเขามาแล้วเนี่ยความปลอดภัยเขาแค่ไหนเพียงไร
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกัน การท่องเที่ยวก็อย่าไปแฝงเอาการค้าประเวณีไว้
ค่ะ
อย่าไปแฝงเอาเด็กมาปนเปื้อ
ค่ะ
อย่าไปแฝงเอาลูกคาราโอเกะนั่งดิ้งนั่งขับทุกอย่างทุกคนรวมกันเจ้าของสถานบริการทุกที่ช่วยกันดูแล
ค่ะ ค่ะ
คนมาเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าโอเคเขามาเนี่ยเขารู้กฎระเบียบนะครับมาได้แค่นี้ไม่มีมากกว่านี้
ค่ะ
ต่อไปประเทศเราก็จะเจริญขึ้น
ค่ะ
เพื่อเจริญขึ้นคนมาทำไมเราอยากไปอเมริกาทำไมเราอยากไปอังกฤษนะฮะเอาอังกฤษก็ไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นมีการค้ามนุษย์เพราะว่าเขาเจริญ
ค่ะ
เราก็อยากไปในที่ที่เจริญนะเป็นธรรมชาติยิ่งเรามีธรรมชาติดีมีทะเลสวยมีน้ำตกสวยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายต้องเอาคนมาเป็นค้าประเวณีเลยนะครับมาเป็นตัวชูโรงไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะ พูดถึงสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าครอบครัวมีความสามัคคี มีความรัก มีความเข้าใจ มีความอบอุ่น ปัญหาที่เกี่ยวกับคดีที่จะตามมา มันก็น่าจะไม่มีตรงนี้คิดว่าท่านว่ามันมีความสำคัญไหมคะ
หน่วยราชการมักจะเขียนว่าค่านิยมหลักของหน่วย
ค่ะ
ของผมเนี่ยมีบอกเลยว่าขจัดการค้ามนุษย์หยุดการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
ป้องกันความรุนแรงในครอบครัว
อืม
จัดระเบียบสังคมที่ดี
ค่ะ
ถามว่าทำไมผมต้องป้องกันความรุนแรงผมเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว
ค่ะ
และค่อนข้างใกล้ชิดได้รับทราบปัญหา บางครั้งพ่อแม่มีปัญหาถ้าเป็นเมื่อก่อนยากจนก็ขายลูกตกเขียว
ค่ะ
นะครับไปเป็นขายตรงขายตัวก็แล้วแต่
อืม
เพราะฉะนั้น การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ รัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษานะครับอยากจะให้ทุกคนมีความรู้เมื่อคุณมีความรู้คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังทำอยู่มันผิดหรือถูก
ค่ะ
ครอบครัวพ่อแม่จะทำยังไง นะครับผมว่าสังคมกำลังมีหน่วยงานมากมายเข้าไปช่วยครอบครัวครอบครัวยากจนเห็นไหมฮะในรายการหลายรายการโอ้ครอบครัวที่แย่เลย
ค่ะ
พ่อแม่พิกลพิการลูกต้องกลับจากโรงเรียนมามาดูแลพ่อแม่กลับไปเรียนต่อ คนไทยนี่เป็นประเทศเดียวผมว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะ
ค่ะ
นะฮะ ที่ทุกคนจะระดมความช่วยเหลือ
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีมิจฉาชีพอีก
อืม
พยายามทำให้ ความปรารถนาดี ของคนที่อยากให้เนี่ยไปหากิน
อืม
ก็เยอะ ก็ไม่ต้องกลัวครับถ้าท่านไม่มั่นใจท่านอย่าเพิ่งไปโอนท่านก็เช็คให้แน่นอนก่อน
ค่ะ
จริงๆถ้าไม่มั่นใจจริงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผมนี่อยู่ในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหนึ่งในสิบกองบังคับการเรามีสิบหน่วยงานใหญ่ๆมีความชำนาญเฉพาะทาง
ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้าช่วยเหลือท่านได้แน่นอนผมยืนยันว่าเราต้องเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
อืม
นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็น
ค่ะ
มอตโต้ของกองบัญชาการตำรวจกลางปกป้องคุ้มครองห่วงใยนะครับปกป้องคุ้มครองห่วงใยคำพูดสาม wording
ค่ะ
ควบคุมครอบคลุมเลยว่าเราทำอะไร
ปกป้อง
คุ้มครอง
คุ้มครองห่วงใย
ห่วงใย ใช่
นะคะ สาม wording นี้
สาม wording นี้
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย มิกุ ธัญพืชพร้อมทาน เปิดปุ๊บกินปั๊บ อร่อยถูกใจ เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร เมื่อพูดถึงในกรณีของคนหายบ้างนะคะ หน่วยงานของท่านเป็นหน่วยงานโดยตรงใช่ไหมคะ ในการที่รับร้องเรียนในเรื่องของคนหาย
อ่าอย่างนี้ครับคนหายเนี่ยนะครับแล้วก็เด็กหายพลัดหลงเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีจำนวนมากนะครับเรามีการประสานกับมูลนิธิกระจกเงา ซึ่งเป็นมูลนิธิที่เป็นมูลนิธิหลักเลยของประเทศไทยนะในการรับแจ้ง
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับได้ความร่วมมืออย่างดีนะครับเราที่เราคิดจะมาทำเนี่ยเพราะท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ท่าน มองว่า คนหายเนี่ยนะครับเป็น รากหญ้า
ค่ะ
คนส่วนใหญ่คนคนที่มีเงินจริงๆคนที่อยู่ในฐานะดีๆลูกจะไม่ค่อยหายไปไหนฮะ ก็ไปเที่ยวแต่ถ้าคนจน มีโอกาสหายพอหายเสร็จ
ค่ะ
อย่าบอกว่าเขาไม่ใส่ใจ บางครั้งเขาไม่มีโอกาสที่จะไปตาม
ค่ะ
เพราะด้วยทุนทรัพย์ก็ดีด้วยกำลังทรัพย์ก็ดีเขาไม่พอ คำว่าหายเนี่ยในความหมายของผมเนี่ยฮะ
ค่ะ
คุณอาจจะมองว่ารอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วค่อยแจ้งถึงเป็นคนหาย แต่ในความหมายของ ผู้นำ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผบตรเนี่ยท่านบอกว่าคนหายเนี่ยเมื่อเริ่มหายเนี่ยเราต้องเริ่มหา
อืม
ไม่ใช่หายแล้วเราบอกว่ารอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยคือคนหาย
ค่ะ
คำว่าหายปั๊บเนี่ยเราต้องเริ่มหาณเวลานั้น เมื่อทราบว่าเด็กหายก็ต้องกระจายกำลังตั้งด่านออกตรวจป้องกัน นะครับตำรวจพื้นที่ที่รับแจ้งหน่วยงานที่รับแจ้งก็ต้องลงไปดูที่ว่าสรุปเด็กหายไปไหนคนหายไปไหนถ้าเรารีบป้องกันซะก่อน มีการดำเนินการแบบครบ
ค่ะ
องค์ประกอบหรือองค์กรเออองค์คาพยพของเราที่เรามีเนี่ยการตั้งด่านการตรวจค้นการ
ค่ะ สกัดกั้น
สกัดกั้นทุกอย่าง มันจะทำให้การหายเนี่ยไม่นำไปสู่การค้ามนุษย์
ค่ะ
ป้องกันให้การหายนำไปสู่ความตาย
ค่ะ
หายไปห้านาทีถ้าเป็นเด็กก็มีโอกาสจมน้ำมีโอกาสถูกรถชน
อืม ค่ะ
มีโอกาสถูกลักพาตัวมีโอกาสถูกไปเป็นขอทานมันสารพัดความคิด คนหลายคนบอกว่าคุณคิดมาก
อืม
ผมบอกนี่แหละคือตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจต้องคิดเยอะ เรามีวิธีการครับ เรามีโปรแกรมตอนนี้เราได้ได้ได้มีการเขียนโปรแกรม เพื่อมารองรับ
ค่ะ
ทั้งประเทศมีเด็กหายเท่าไหร่แล้วเด็กหายเนี่ยจุดไหนบ้างในประเทศตำบลอำเภอหมู่บ้านสามารถดูในคอมพิวเตอร์แล้วเราจะสโคปได้เลยว่า เด็กหายนี่หายที่ไหน แล้วมันจะกลายเป็นนาฬิกาอาชญากรรม บอกเลยว่าเด็กหายเนี่ยช่วงเวลาหายสถานที่หาย ต่อไปเราก็สามารถที่จะไปป้องกันณจุดจุดนั้นได้
ค่ะ
ด้วยการทำการวิเคราะห์วิจัยก็แล้วแต่ นะครับก็จะต้องเอาผู้ที่มีความรู้มาทำมาดำเนินการตรงนี้เราอาจจะทำเองไม่ได้
ค่ะ
เราก็จะต้องให้ผู้ผู้มีความสามารถในการวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีเนี่ย ตอนนี้เราขอข้อมูลจากมูลที่กระจกเงา
ค่ะ
จากท้องที่ นะครับหรือจากหน่วยงานที่รับแจ้ง นะครับนี่เรื่องคือคนหาย เรื่องที่สอง คนหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่สำคัญ จะเห็นว่าหลายๆคดีที่เกิดขึ้น เป็นผู้ต้องหาที่พ้นโทษ
อืม
แต่คดีที่กองบังคับการปราบปรามมนุษย์ให้ความสนใจคือคดีทางเพศพรากผู้เยาว์ข่มขืนกระทำชำเรากระทำอนาจาร เพราะบุคคลเหล่านี้มีโอกาสทำความผิดซ้ำเมื่อทำความผิดซ้ำผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่เขาจะทำความผิดที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยสูง
ค่ะ
มันก็จะมีโอกาสไปถึงกับชีวิตได้
แล้ว ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจึงได้สั่งการให้ผมเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ในคราวเดียวกันจะมีโปรแกรมเนี่ยเข้าไปด้วย การเข้าไปสู่ข้อมูลเข้าไปสู่ตัวของผู้ที่พ้นโทษ เรามีการดำเนินการถามว่าเราทำคนเดียวไหมไม่ทำคนเดียวท่านผู้บัญชาการได้แบ่ง section อันนี้คือของปคมนี่เรากำลังกำลังทำอยู่แล้วต่อไปจะแบ่งนี่ตำรวจทางหลวงเรามีตั้งสิบกองบังคับการ
ค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ทำได้หมด
ค่ะ
ทุกคนคือตำรวจ
ค่ะ
ถามว่านอกหน้าที่ไหมมันไม่เชิงอ่ะมันก็คือหน้าที่ของตำรวจ แต่เราอาจจะไม่มีอำนาจไปทำแต่หน้าที่เรายังมีอยู่
ค่ะ
เป็นหน้าที่ให้ความสงบสุขกับประชาชน และอีกอันหนึ่งก็คือหมายจับ หมายจับมีเป็นแสนหมาย หมายจับเราก็สโคปเรื่องเพศเช่นเดียวกัน
อืม
พยายามจะจับบุคคลเหล่านี้ให้กลับเข้ามาได้รับโทษอย่าให้อยู่ในสังคม เพราะถ้าเขาอยู่ในสังคมเขาก็จะต้องไปทำความผิดจะเห็นได้ว่าหลายคดีที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นะความรุนแรงมันมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคนเหล่านี้มาอยู่ในในกรอบ ในที่ที่ควรจะอยู่และมีบุคคลประเภทที่สาม ซึ่งเรามองไม่เห็นคือบุคคลที่เป็นโรคจิต
บุคคลที่เป็นโรคจิตนี่ยังไม่ได้ถูกจับกุม
ยังครับ
ค่ะ
บุคคลที่เป็นโรคจิตทางเพศเยอะมาก
ค่ะ
นะครับพวกแอบจิต นะครับพวกชอบเด็ก
อืม
พวกชอบชอบชอบความรุนแรง
อืมค่ะ
นะครับหรือว่าทำแล้วต้องต้องอะไรก็ตามที่เราได้อ่านกันเนี่ยจะเห็นมีอยู่มากมาย
ค่ะ
บุคคลนี้จะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
เพราะเขาชอบ บุคคลเหล่านี้ยังยังอยู่ในในความมืด แต่เรากำลังจะดึงออกมาในที่สว่างให้เราได้เห็น
ค่ะ
โดยการเข้าไปสู่ข้อมูล
อา
นะครับซึ่งเรากำลังจะประสานกับกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
นะครับและโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้อง
อืม
ที่มีเรื่องนี้แต่เราไม่ได้ไปไปเจาะจงเขาจนกระทั่งทำให้เขาอยู่ในสังคมไม่ได้เรารู้ไว้
ค่ะ
เราป้องกันได้เมื่อเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเราสืบสวนซะก่อน
ค่ะ และในกรณีที่ประชาชนที่เขาอยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะแจ้งความว่าบอกกล่าวว่ามีคนสูญหายเนี่ยจะแจ้งมาที่ไหนคะ
คือตอนนี้นะครับ เราได้ปรับปรุงการรับแจ้ง
ค่ะ
นะครับจะเห็นได้ว่าหลายคนบอกโอ้โหโทรมาไม่มีคนรับผมยืนยันว่า สายด่วนค้ามนุษย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งโทรมาได้ตลอดถ้าเป็นเรื่อง เกี่ยวกับคนหาย
ค่ะ
เกี่ยวกับสงสัยว่ามีการค้ามนุษย์มีนำคนลงมาเป็นทาส
ค่ะ
นำคนลงเรือ
อืม
ในเรื่องของการประมง
ค่ะ
เห็นข้างบ้านนำคนลงมาทรมาน นะหรือเด็กมาขอความช่วยเหลือคุณโทรมาเลยเพราะ
เรามี Facebook ไหมคะของหน่วยค่ะ
มีฮะผมมี Facebook Facebook กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เลยครับเปิดง่าย
ชื่ออะไรคะ อ๋อ พิมพ์ตรงๆก็ขึ้นเลย
ตรงก็เจอครับ
ค่ะ
เราจะมีสายงานบังคับบัญชาให้ท่านเห็นเพราะเรามีกำลังอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
เราวางเหมือน field office ไว้แต่ว่ามันไม่ใช่ field office ที่เป็นทางการ เป็น field office ของบ้านตำรวจนั้นๆเราทำแบบ ค่อยเป็นค่อยไป คือไม่ไม่มีงบ แต่ถ้าทำเราก็ทำเท่าที่เราทำได้
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันผมก็ต้องบอกกับทางพี่น้องประชาชนด้วยว่าต้องเป็นหูเป็นตาให้เราด้วย
ค่ะ
คือตำรวจเรามีน้อย ทั้งประเทศ สองแสนกว่าคน คนมี เจ็ดสิบ ล้าน หกสิบ ล้าน มันคงไม่สามารถจะไปดูแลได้ทั่วถึง
ค่ะ พูดถึงความรับผิดชอบที่ท่านกำลังทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นหูเป็นตาของประชาชนนะคะ เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าจะต้องรับศึกหนักละในการที่จะทำงาน อยากจะถามว่าคติประจำใจในการทำงานของท่านเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อผมบอกเลยว่าเราไม่ได้มีอาชีพแค่เป็นตำรวจ
ค่ะ
แต่เราเป็นตำรวจอาชีพ เพราะฉะนั้น
มันต่างกันยังไงคะ สองคำนี้
อาชีพแค่เป็นตำรวจคือคุณอยู่ไปวันๆนะครับ
อืม
แต่เป็นตำรวจอาชีพคือคุณรู้ว่าอาชีพนี้เนี่ยให้ที่อยู่ให้ที่นอนคุณนะครับ และรู้ถึงบริบทหรือความหมายของคำว่าตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจมีความรับผิดชอบที่สูงมาก เป็นความรับผิดชอบที่เหนือเหนือกว่าที่คนหลายคนคิด เพราะว่ามันเป็นการเอาทุกข์ของคนอื่นมาเป็นทุกข์ของตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจึงมีความตั้งใจและแน่วแน่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าตำรวจทุกคนก็คงคิดเหมือนผม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราเราเกิดมาเพื่อเป็นตำรวจ เราเลือกทางเดินแล้วนะครับ ทางเดินมันไม่สวยหรูนะครับ ผมอยากบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเอ่อผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดี แต่ผมจะเป็นตำรวจที่ดีของประชาชน
อืม ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ครับ
ค่ะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ประกาศสงครามกับการค้ามนุษย์แน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ ครับ
ทางรายการ CEO มองไกลไปรอบโลกนะคะ ภูมิใจค่ะ ที่ได้นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะ โดยเฉพาะเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนที่จะต้องให้ความสนใจ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน สื่อมวลชน และ เอ็น จี โอ นะคะ ทุกภาคส่วนจะต้องให้ความร่วมมือในการที่จะสอดประสานในการทำงานร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราเวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะ ท่านพลตำรวจตรีกรไชย คล้ายคลึงนะคะ ที่ได้มาพูดคุยแล้วก็ได้ให้ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันอยู่นะคะ อยากจะเสนอแนะเรื่องราวที่มีประโยชน์มีสาระนะคะ ก็สามารถเสนอเข้ามาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ และสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้ว พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รัฐบาลชุดนี้ท่านให้ความจริงใจและจริงใจในการที่จะออกกฎหมายก็ดี ออกข้อบังคับก็ดี และมีคณะกรรมการปราบปรามการค้ามนุษย์ทำให้การทำงานมันก้าวไป ถ้าเราให้ความร่วมมือต่อกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าในที่สุดเราจะลงมานะครับ จาก tier สองวัดลิตเป็น tier สองเป็น tier หนึ่งแล้วก็ไม่มี tier ก็คือเป็นประเทศที่น่าอยู่ไม่มีการค้ามนุษย์เลย
ค่ะ ค่ะ